ครับ คุณพี่มาแล้วครับ คุณพี่แตะ
เปิดไมค์ได้เลยค่ะ
คุณพี่แตะตรงอันมิวครับ
พูดใช่ไหมคะ
ครับได้แล้วครับ
อ่า ค่ะได้แล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแหม่มค่ะดลพรไนเกรนค่ะ อายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เชิญแนะนำตัวแล้วก็อาชีพนะคะอายุค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดลพรไนเกรนนะคะ ชื่อพี่แหม่มค่ะอาอายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ อยู่ประเทศแคนาดาค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารไทยในแคนาดาค่ะ
ค่ะเอ่อประวัติความเจ็บป่วยมีไหมคะ
อ่าตอนนี้ก็เป็นโรคมะเร็งเต้านมระยะที่สามค่ะ
ค่ะเอ่อการศึกษาค่ะ
การศึกษาจบวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะเอ่อตอนนี้ก็เป็นสังกัดภาคต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ค่ะเอ่อเหตุผลที่มาเรียนค่ะที่ตัดสินใจ
เหตุผลเหรอคะก็
ค่ะ
พอดีว่ามีพี่คนหนึ่งที่อยู่อเมริกาค่ะเราจะโทรคุยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ว่าเอ่อ plan กันว่าจะกลับเมืองไทยแล้วก็จะไปค่ายค่ะค่ายของหมอเขียวนี่แหละค่ะแต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยดีแล้วคราวนี้พี่เขามาสมัครกับเรียนก่อนนะคะเขาก็เลยบอกเออน้องแมมมีอ่าที่เรียนเนี่ยค่ะก็เลยมาสมัครเรียนแล้วก็เพื่อที่จะเป็นการพึ่งพาตนเองแล้วก็ช่วยเหลือตอนนี้คือสามีก็ป่วยด้วยค่ะก็เลยจะใช้หลักของอาจารย์หมอเขียวอะค่ะดูแลกันไปค่ะ
ค่ะ อ่าทุกวันนี้นะคะรู้จักอาจารย์หมอเขียวและแพทย์วิถีธรรมมานานแค่ไหนแล้วคะ
รู้จักตั้งแต่ปลายปลายเดือนเมษายนนะคะเมื่อเมื่อปีนี้ค่ะ
ปีนี้นะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วจากที่เราได้ปฏิบัติตามเนาะ
ค่ะปฏิบัติธรรม
อ่าเราได้รับประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็คือตอนนี้คือทำการแบบปล่อยวางอะค่ะแล้วรู้สึกแบบมันโล่งแล้วก็ <laughs> ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ
ค่ะถ้าถ้าเราจะพูดถึงการลดละกิเลสหรือว่าความอยากค่ะอ่าสามารถช่วยให้เราลดละอะไรได้บ้างพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
มากค่ะ มากค่ะก็อย่างอ่าอย่างเราทำยังไงอะคะเราเปิดธุรกิจที่นี่นะคะเราก็เราก็อยากให้ผลกำไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็พอเนี้ยแต่หลังจากที่เราเอ่อเข้ามาตรงนี้ได้อะค่ะเราก็เออทุกอย่างปล่อยวางอะไรได้เท่าที่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ <chuckles> กับเมื่อก่อนนี้จะเป็นคนที่แบบ ปากไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะลดเป็นแบบเงียบเขาก็จะบอกว่าพี่เปลี่ยนไปเนาะอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็รู้สึกเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้นค่ะ
ค่ะ เรียกว่าลดไปหลายเรื่องเลยนะคะ
มากค่ะมากมากเลยค่ะ
คนรอบข้างก็จะบอกว่าเราได้เพื่อนใหม่ได้มิตรใหม่นะคะ
ใช่ค่ะคนรอบข้างด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีท่านไหนนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ สามารถถามได้ค่ะ ค่ะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเชิญคุณอาชาติพุทธนะคะ ถามคำถามสามคำถามสุดท้ายค่ะ เชิญค่ะ
ครับผม ครับผมคุณพี่จะรักษาศีลห้าเบื้องต้นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
คุณพี่จะรับฟังและทำตามมติหมู่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
คุณพี่จะเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะมีท่านใดนะคะ คัดค้านการสมัครเข้าเรียนของคุณดลพรนะคะ ยกมือได้ค่ะ ไม่มีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
การสมัครเข้าเรียนผ่านแล้วนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ เดี๋ยวเราเชิญท่านต่อไปนะคะ